อันนี้มันยังเหลือเวลา
100จ้า ดูได้แต่ ค่ะ มาเพื่อนๆ40 บาทจ้ะ
ตาเลย โอ้ที่หันอะไร
ไม่ดาราเอาไป
เส้นเป็นสอง
ใช่อ่ะ
อันนี้ของ
อันนั้นเขาเป็นผัดไทย เอาผัดไทยเป็นร้านนี้จานนึง ไทยจานนึงจะขอแยกเอาส่วนถ้วยจานก็ได้ถ้วยไม่ต้องใส่เลยก็ได้ค่ะ
แต่ปัญหาไหม ยินยา
ถอยแบบ หล่นให้แต่ไม่ทันถอยแม่ถอยเลยแม่มันนั่งอยู่ที่ว่าถอยนะ
ครับจากที่มีการเปิดตัวของ ว่าที่ผู้สมัครสสปราจีนบุรีในทั้ง3เขตนี้ในทัศนะ เกี่ยวกับผู้ประสาน ของนปช.ปราจีนบุรีมีความคิดเห็นยังไงครับในเรื่องนี้ครับ
ความคิดเห็นเกี่ยวกับผู้สมัครในพื้นที่ทั้ง3เขตก็ มีความชัดเจนมีความเห็นด้วยไปบางเขตแต่บางเขตก็ยังถือว่ายังไม่ชัดเจนและมวลชนในพื้นที่ก็ยังไม่เห็นด้วย กับการเสนอชื่อ ไปล่าสุด
นะครับ ในเรื่องนี้มีการพูดคุยกันยังไงใน
ก็ มวลชนในพื้นที่ก็ได้มีการพูดคุยปรึกษากันเกี่ยวกับผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย อยากให้เปิดตัวให้มีความรอบคอบในการเสนอตัวบุคคลที่จะมาเป็นตัวแทนของ ชาวจังหวัดปราจีนบุรีขอให้เปิดตัวแล้วให้ มีความชัดเจนต่อมวลชนแล้วก็ ประธานแต่ละเขตให้เขารับรู้ด้วยพูดถึงบางที เปิดตัวมานี่ประธานสาขาพรรคแต่ละคนยังไม่มีการรับรู้ของผู้สมัครเลยที่จะมาเปิดตัว แทบจะมีโอกาสไม่ได้เคยคุยกันเลยไม่รู้จักกันเลยบางที
ครับ ในการเคลื่อนไหวของนปช.ปราจีนบุรีตอนนี้มี ถึงพรรคหรือยังไงบ้างไหมครับ
ในการเคลื่อนไหวของมวลชนในพื้นที่เกี่ยวกับเพื่อไทยก็ไม่ได้มีอะไรเรียกร้องคือเรียกร้องไปตามข้อเสนอที่ว่าอยากให้บุคคลที่เสนอตัวมารับใช้พรรคเพื่อไทย อยากให้ทางพรรคได้พิจารณาอย่างรอบคอบและให้มีการพูดคุยสอบถาม ประธานแต่ละเขตแต่ละสาขาว่าความชัดเจนของผู้สมัครเนี่ยมีความเหมาะสมขนาดไหนที่มาที่ไปของการมาเป็นอย่างไรบางทีทางพรรคอาจจะ ไม่รู้บางมุมของผู้สมัครแต่ละคนที่โดดเข้ามาในช่วงนี้บางทีมันเป็นช่วงแบบกระแสพรรคดีขึ้น ใครก็อยากจะลงทีต้องดูที่มาที่ไปด้วยว่า เขามีความชัดเจนทางการเมืองเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยมานานแค่ไหน
ในความมั่นใจของคนนปช.นี่คิดว่าทั้ง3เขตเนี่ย ความเป็นไปได้ของว่าที่สสปราจีนบุรีในเขตไหนจะมั่นใจใครยังไงต่อไปครับ
สำหรับพรรคเพื่อไทย3เขตของจังหวัดปราจีนบุรีตอนนี้คือ 100% แล้วน่าจะเป็นสสเขต3ที่คงกิจหงส์วิไลตอนนี้น่าจะ 100% แล้วแต่เขต1เขต2นี่อยู่ในระหว่างการพิจารณา ของผู้ใหญ่ที่จะทำการพิจารณาอีกทีว่าจะเป็นใครตอนนี้ยังไม่ชัดเจนสำหรับการเปิดตัวของทั้ง2เขต
ครับ มีเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมครับ
ก็ไม่เป็นไรก็อาจจะฝาก ความรู้สึก ถึงผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทย เลขาธิการพรรคเกี่ยวกับการสรรหาตัวบุคคลผู้สมัครที่จะลงเขตของจังหวัดปราจีนบุรี ขอให้คิดสักนิดนึงความรู้สึกของมวลชนในพื้นที่ บางทีผมก็ได้รับประสานมาหลายที่หลายสายบางทีสอบถามถึงการเปิดตัวผู้สมัครไปเมื่อเรื่องนี้ของเขตหนึ่งเขาก็งงกันบางทีก็งงกันว่าผู้สมัครคนนี้ มาสายไหนมายังไงที่มาที่ไปเป็นยังไงมายังไงบางทีที่เขารู้ๆอยู่ว่า 2-3 เดือนที่แล้วเขาก็ไปทำกิจกรรมอีกพรรคหนึ่งแล้วจู่ๆมาเปิดตัวเป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันก็ เกิดความสงสัยกันแล้วก็ สอบถามไปทางพรรคว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
ครับผมเกี่ยวกับเมนูเด็ด ผัดไทยเรานี่เน้นยังไงถึงเป็นที่ถูกใจของประชาชนนะครับ
อ๋อผัดไทยของผมเหรอคือขายมานานแล้วเป็นผัดไทยก็สูตรโบราณ ง่ายๆ
หลายจังหวัดนะครับที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่ นะครับ ก็จึงฝากให้ทางพรรคเขาได้โปรดพิจารณาด้วย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าในการที่เราจะเปิดประชุม เพราะว่าทุกปีของผมนี่จะมีการประชุมสามัญประจำปี นะครับของแกนนำแต่ละอำเภอและแกนนำแต่ละจังหวัดแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านเนี่ย ก็จะมาคุยกัน และเราก็จะมีการตั้งคณะกรรมการ ขึ้นมาบริหารภายในจังหวัดเราเนี่ยนะครับจังหวัดปราจีนบุรีก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีการรวมตัวกันอย่างเป็นปึกแผ่นเรามีสมาชิกถึง 10,000 กว่าคนนะฮะที่จังหวัดปราจีนบุรี สมาชิกคนเสื้อแดงมีทะเบียนมีอะไรชัดเจนถูกต้อง แต่ทางพรรคไม่เคยมาประสานผมเลย นะครับผมก็บอกตรงว่าทำนองก็น้อยใจเหมือนกันนะครับ ด้วยความเคารพครับขอบพระคุณครับ